แกเล่มนี้นะมันเป็นวิชาขายดีของฉันใช่ปะสี่สิบสี่วิชาทำทันทีขายดีขึ้นทันทีใช่ปะวิชาหนึ่งที่ฉันชอบมากๆเลยนะคือวิชาที่สิบสี่เว้ยมันคือวิชาให้โอกาสคนเนี่ยฉันเขียนว่าทุกคนเนี่ยควรมีโอกาสผิดพลาดนะเราจะพลาดพันครั้งก็ได้ถ้าพันครั้งนั้นไม่ใช่เรื่องเดิมคือมันเป็นอะไรที่ฉันน่ะก็เขียนมาแล้วก็บอกว่าแบบ การทำธุรกิจการทำอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีสิทธิ์ที่มันจะผิดพลาดทั้งนั้นนะ ไม่ว่าเธอจะมีลูกน้องทีมงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการผิดพลาดได้แล้วซึ่งทุกคนน่ะควรที่มีพื้นที่ผิดพลาดเพราะว่าถ้าไม่มีการผิดพลาดมันก็จะไม่มีอะไรใหม่ๆได้ทำเนอะปะมันก็จะแบบ ทุกอย่างก็จะยมมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยราบเรียบไปเลยแต่ถ้าเรามีพื้นที่ของความผิดพลาดเราสามารถผิดพลาดได้อย่างเงี้ยก็จะทำให้เรากล้าทำอะไรใหม่ๆกล้าทำอะไรแปลกๆกล้าทำอะไรประหลาดๆนะฮะซึ่งเล่มนี้แอมก็เขียนเอาไว้นะเป็นสี่สิบสี่วิชานะฮะที่แอมสร้างยอดขายพันล้านนะแกฉันทำธุรกิจประมาณสักสิบกว่าอย่างสักสิบห้าอย่างได้ในชีวิตเนี้ยรวมยอดขายธุรกิจของแอมมันก็อยู่ประมาณพันล้านได้นะฮะแอมก็เขียนออกมาเลยว่าจากประสบการณ์ที่แอมมีเงินทุน ห้าพัน อ่ะสู่ยอดขายพันล้านนะก่อนอายุสามสิบห้าเนี่ยเราเรียนรู้อะไรบ้างนะฮะแล้วก็มารวมเป็นวิชาต่างๆนานาเนี่ยอัดแน่นเข้ามาในเล่มนี้เลยแกถ้าแกอยากได้แกก็กดแกก็จิ้มไปเร็วๆรีบซื้อของดีจ้ะ